ขณะที่ข่าวเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมเมื่อวานนี้ถือว่างงกันมากฮะแฟนเชลซีงงมันไก่ตาแตกเลยเพราะว่ามี Here we go ครับในการบรรลุข้อตกลงกับ ทางสโมสรแรนส์ครับทีมดังในฝรั่งเศส โดยที่เชลซีคว้าตัวเลสลี่อูโกชุกวูครับกองกลางดาวรุ่งจากแรนส์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 27 ล้านยูโรครับประมาณ 23 ล้านปอนด์นะครับโดยจะมีการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาระยะยาวในเร็วๆนี้นะครับซึ่ง The Athletic ก็รายงานเป็น breaking news เช่นกันนะฮะว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเลสลี่อูโกชุกวูครับกองกลางของทีมแรนส์ครับมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 23.5 ล้านปอนด์โดยจะมีการตรวจร่างกายภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า แล้วก็ขณะที่ เลสลี่นะฮะออกมาให้สัมภาษณ์ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยพูดถึงเชลซีครับเขาบอกว่าผมไปที่เชลซีในปี 2020 ในฟุตบอล UCL ครับโดยไปเล่นกับทีมแรนส์และตอนได้เห็นสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยแล้วก็เห็นสนามนี้บนทีวีเนี่ยพอได้มาเยือนตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันรู้สึกว้าวมากๆนะครับ ขณะเดียวกันครับทาง RMC Sport เนี่ยสื่อชื่อดังก็บอกว่าเชลซีอยากจะปล่อย ทางอูโกชุกวูให้กับสตาร์บุกยืมตัวหลังจากเซ็นสัญญากับนักเตะนะครับ ซึ่งนิซ่าคินเซล่าเนี่ยก็มองคนละแบบครับเขาบอกในขั้นตอนตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนครับว่าอูโกชุกวูเนี่ยจะถูกยืมตัวไปสตาร์บุกหรือไม่หลังจากเซ็นสัญญากับแรนนะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะให้โปเชตติโนพิจารณาว่าจะเก็บไว้ใช้งานหรือว่าจะปล่อยไปที่สตาร์บุกนะครับ ขณะที่เลอกิฟส์เนี่ยรายงานว่าทางเนมันยามาติชหรือว่าเจเมบากายโกอดีตเด็กเก่าของเชลซีเนี่ยน่าจะเข้ามาแทนที่อูโกชุกวูที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับก็อาจจะมาติชหรือบากาโยโกไปเล่นกับทีมแรนส์แทนนะครับ ซึ่งมีสถิติที่น่าสนใจครับรายงานว่าเอ๊ะทำไมเชลซีถึงซื้อเจ้าหนูรายนี้มาร่วมทีมเขาบอกว่าอูโกชุกวูเนี่ยนะมีสถิติเข้าปะทะสำเร็จมากกว่า 25 ครั้งนะครับสกัดบอลสำเร็จ 29 ครั้งบล็อกบอลถึง 30 ครั้งแล้วก็เอาบอลกลับมาครองได้ 15 ครั้งจากการออกสตาร์ทเพียง 20 เกมในช่วงเวลานั้นเลสลี่ลงเล่นเป็นตัวตัดเกมในตำแหน่งกองกลางนะครับ นี่เป็นสถิติของเลสลี่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับถือว่าสถิติโหดใช้ได้ครับกับในวัย 19 ปีนะฮะ ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับรายงานว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยก็มั่นใจว่าจะรั้งตัวไมเคิลโอลิเซ่เอาไว้กับทีมได้อย่างแน่นอนครับแม้ว่าจะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ 35 ล้านปอนด์และมีเชลซีกับแมนซิตี้ที่พร้อมดึงนักเตะไปร่วมทีมนะครับ ขณะที่อาร์สครับสื่อชื่อดังจากสเปนรายงานข่าวสุดช็อกครับบอกว่ามีความเป็นไปได้ครับที่เอดานาซาจะแขวนสตั๊ดเลิกเล่น ฟุตบอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ